นำเสนอตอน แก้วมณีนาคราช ผนึกปอบพันปี เรื่องราวจะเป็นอย่างใดก็ไปติดตามรับชมกันได้เลย ก่อนไปรับฟังก็ฝากกดติดตาม กด Like กด Share ให้กันแหน่เด้อ
ท่ามกลางหุบเขาที่ตัดขาดจากโลกภายนอก หมู่บ้านดงหลวงกำลังเผชิญกับค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดในรอบพันปี เสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆ ไม่ใช่การเตือนภัยธรรมดา แต่มันคือการประกาศชัยชนะของพญาปอบพันปี สัตว์ร้ายกึ่งวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในร่างมืดดำ มันบ่ได้แค่กินตับไตไส้พุง แต่มันกลืนกินวิญญาณของผู้คนจนหมู่บ้านแทบร้าง เฒ่าแสง หัวหน้าหมู่บ้าน ได้หาทางปราบปอบทุกวิธีทาง พระเจ้าอาวาสบอกวิธีที่จะจัดการปอบร้ายมีอยู่วิธีเดียว คือนำแก้วมณีนาคราชมาสะกดไว้ ดังนั้นเฒ่าแสงนึกเห็นแต่พรานสอนกับพรานเหม็นเท่านั้นที่เหมาะสม สองพรานผู้มีสายตาคมดุจเหยี่ยว และเหม็นสหายรักผู้เชี่ยวชาญคาถาอาคมระดับงูงูปลาปลา นั่งล้อมวงอยู่หน้ากองไฟที่กำลังจะมอด ทางเดียวที่จะสยบมันได้ คือแก้วมณีรัตน์ศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในถ้ำเขากาลพยัคฆ์ เหม็นพูดด้วยเสียงสั่นเครือ แต่มันบ่ใช่ทางเดินเล่นในสวนนะสอน
ทั้งสองเริ่มออกเดินทางในเช้ามืดที่หมอกหนาจัด จนมองบ่เห็นเท้าตัวเอง ยิ่งเดินลึกเข้าไป ต้นไม้เริ่มมีรูปร่างประหลาด กิ่งก้านคล้ายมือคนเอื้อมมาฉุดรั้ง ความเงียบวังเวงถูกขัดจังหวะด้วยเสียงหัวเราะเล็กแหลมที่ดังมาจากยอดไม้ เจ้าพวกมนุษย์ผู้โง่เขลาจะไปหาความตายหรือ เสียงนั้นมาจากผีจักละ ร่างแมวป่าหน้าคนขนาดยักษ์ที่กระโดดลงมาขวางหน้า สอนบ่ได้ตอบด้วยคำพูด แต่เขาง้างธนูอาบน้ำมันอย่างพราย ยิงเข้าใส่โคนต้นไม้ด้านหลัง เพื่อเปิดทางพรางตา ขณะที่เหม็นร่ายมนต์กำแพงลม ปัดเป่าหมอกพิษที่ผีร้ายพ่นออกมา การปะทะครั้งแรกผ่านไปอย่างหวุดหวิด แต่นั่นเป็นเพียงด่านหน้าเท่านั้น เมื่อพ้นป่าอาถรรพ์ ทั้งคู่มาถึงริมแม่น้ำที่น้ำเป็นสีดำสนิทและไหลนิ่งผิดปกติ มันคือที่สถิตของเวตาล ทันทีที่เท้าของสอนแตะผิวน้ำ น้ำที่เคยนิ่งก็ม้วนตัวเป็นเกลียวคลื่นยักษ์ ปรากฏร่างอสูรกายผิวสีเทาซีด มีปีกหนังพังผืดคล้ายค้างคาว แต่มันวาวเหมือนเกล็ดปลา ดวงตาสีแดงฉานของมันจ้องเขม็งมา จะข้ามน้ำนี้ไปต้องแลกด้วยหนึ่งชีวิต หรือตอบคำถามที่ข้าจะถามเพียงข้อเดียว เวตาลกล่าวด้วยเสียงที่ก้องกังวานในหัว ถ้าเจ้าตอบผิด หัวใจของพวกเจ้าจะเป็นอาหารของข้า แต่ถ้าตอบถูกข้าจะพาเจ้าไปส่งถึงตีนเขากาลพยัคฆ์
เวตาลเริ่มถามคำถามที่เป็นปริศนาธรรมขั้นสูงเกี่ยวกับกิเลสและการปล่อยวาง เม่นถึงกับเหงื่อตก เพราะนี่บ่แม่นแค่การสู้ด้วยกำลัง แต่มันคือการสู้ด้วยสติ เม่นตัดสินใจหยิบม้วนคัมภีร์ใบลานสภาพเก่าคล่ำคลาออกมาจากย่าม มือของเขาสั่นเทาขณะขี้มันออกท่ามกลางสายตาแดงฉานของเวตาลที่จ้องลงมา เจ้าจะใช้เศษกระดาษพวกนั้นตอบคำถามข้าหรือ เวตาลแค่นหัวเราะ เสียงของมันทำให้น้ำในแม่น้ำสั่นเป็นคลื่น เม่นบ่สนคำถากถาง เขาใช้ปลายนิ้วที่อาบด้วยเลือดจากการกัดนิ้วตัวเอง ลากไปตามอักขระขอมโบราณในตำรา ปากกะพึมพำพระคาถา เปิดโลก เปิดใจ ทันใดนั้น ตัวอักษรบนใบลานก็เรืองแสงสีทองสว่างวาบขึ้นมา ปริศนาของเวตาลที่ถามว่า สิ่งใดเบาที่สุด แต่แบกยากที่สุด และสิ่งใดหนักที่สุด แต่บ่มีตัวตน ถูกคลี่คลายด้วยแสงแห่งปัญญาจากตำรา เม่นเงยหน้าขึ้นแล้วตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สิ่งที่เบาที่สุดคือคำสัญญา เพราะพูดออกมาง่าย แต่รักษามันไว้ได้ยากยิ่ง และสิ่งที่หนักที่สุดคือวิบากกรรม แม้มองบ่เห็นด้วยตา แต่คนเฮาต้องแบกมันไปทุกชาติภพ
เวตาลนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ ก่อนจะกรีดร้องเสียงแหลมลึก ร่างที่ดูดุร้ายค่อยๆ สงบลง มันยอมรับในคำตอบที่ถูกกลั่นกรองมาจากตำราศักดิ์สิทธิ์ เจ้าผ่านไปได้ แต่นั่นบ่ได้หมายความว่าพญาปอบจะยอมให้เจ้าหยิบแก้วมณีไปง่ายๆ เวตาลขยายร่างให้ใหญ่ขึ้น แล้วยอมให้ศรและเม่นขี่หลังข้ามแม่น้ำดำพุ่งทะยานไปจนถึงตีนเขากาลพยัคฆ์ ยอดเขาแห่งนี้สูงเสียดฟ้า และถูกปกคลุมด้วยไอสีเขียวหม่น ซึ่งเป็นกลิ่นอายของอายุปราณปอบ ระหว่างทางขึ้นเขา ทั้งสองต้องเจอกับสมุนผีกระสือที่ลอยว่อนอยู่ตามซอกหิน พวกมันคอยส่งเสียงหลอกล่อให้คนหลงทางเข้าไปในหุบเหว แต่ศรใช้สัญชาตญาณพราน สังเกตการไหลของลม จนพาทั้งคู่ไปถึงปากถ้ำที่ซ่อนแก้วมณีได้สำเร็จ ภายในถ้ำนั้นหนาวเหน็บจนเห็นลมหายใจ ใจกลางถ้ำบนแท่นหินที่มีรูปร่างคล้ายหัวกะโหลก แก้วมณีรัตน์สีน้ำเงินเข้มส่องประกายวาววับ แต่มันถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่ตรวนวิญญาณ ขณะที่ศรกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบ เสียงขู่คำรามที่สั่นสะเทือนไปทั้งถ้ำก็ดังขึ้น พวกเจ้ากล้าดียังไงจะมาเอาหัวใจของข้า
ร่างเงาสีดำมหึมาค่อยๆ ก่อโตขึ้นจากเพดานถ้ำ มันคือร่างแยกส่วนหนึ่งของพญาปอบพันปีที่ทำหน้าที่เฝ้าแก้วมณีนี้ไว้ ดวงตามันใหญ่เท่าฝาบ้าน และเต็มไปด้วยความอาฆาต การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้น ในขณะที่พญาปอบร่างเงากำลังจะตะปบกรงเล็บทมิฬลงบนร่างของสอนและเม่น ทันใดนั้น บรรยากาศภายในถ้ำที่เคยหนาวเหน็บก็กลับร้อนระอุขึ้นมาอย่างกะทันหัน เสียงไม้เท้าเคาะพื้นหินดัง ตึก ตึก สะท้อนก้องไปทั่วบริเวณ พันปีผ่านมา เจ้าก็ยังขี้หวงบ่เปลี่ยนเนาะ ไอ้ปอบ
เงาร่างหนึ่งเดินฝ่าหมอกควันออกมา เขาคือชายชราในชุดพราหมณ์สีขาวหม่นที่ดูเก่ากะทัดรัด แต่ที่ประหลาดคือ เขามีดวงตาที่สามอยู่กลางหน้าผาก ซึ่งส่องแสงสีทองจางๆ ตลอดเวลา ท่านปู่ดาบส เม่นอุทานออกมาด้วยความตกใจ เพราะนี่คือบุคคลในตำนานที่ว่ากันว่าหายสาบสูญไปเมื่อ 100 ปีก่อน ขณะออกตามหาแก้วมณีนี้เช่นกัน พญาปอบร่างเงาเมื่อเห็นผู้มาใหม่ถึงกับชะงัก มันคำรามด้วยความหวาดกลัวมากกว่าโกรธแค้น เจ้า เจ้ายังไม่ตายอีกหรือ เจ้าพราหมณ์เฒ่า ท่านผู้ดาบสบ่ได้ตอบคำถาม แต่ยกไม้เท้าขยับขึ้นฟ้า ทันใดนั้น เปลวไฟสีขาวนวลก็พวยพุ่งออกจากปลายไม้เท้า เข้าไปล้อมรอบร่างเงาของพญาปอบไว้เหมือนคุกอัคคี
สอน เมน อย่าช้า ข้ากักขังมันไว้ได้ไม่นาน พลังของมันผูกติดกับแก้วมณีนี่ เจ้าต้องใช้เลือดของผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์หยดลงบนโซ่ตรวนเพื่อปลดปล่อยมัน
สอนและเมนรีบวิ่งเข้าไปที่แท่นหิน แต่ปัญหาใหญ่คือ ใครคือผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์ สอนเป็นพรานที่เคยปลิดชีวิตสัตว์ป่าเพื่อเลี้ยงชีพ แม้จะทำเพื่อความอยู่รอด เมนเป็นผู้ใฝ่รู้ในอาคม แต่บางครั้งก็มีความโลภอยากเด่นอยากดังในใจ ในขณะที่คุกอัคคีของปู่ดาบสเริ่มปริร้าว และร่างของปู่เองก็นิ่วหน้าด้วยความเจ็บปวดจากการรีดเค้นพลังสิทธิ์สายเวท ทั้งสองต้องตัดสินใจก่อนที่พญาปอบจะหลุดออกมาขย้ำทุกคน ในเสี้ยววินาทีนั้น ทั้งสอนและเมนต่างแย่งกันหยิบมีดสั้นขึ้นมาเพื่อจะกรีดเลือดตัวเอง เพราะต่างคนต่างบ่อยากให้อีกฝ่ายต้องเสี่ยงชีวิต แต่แล้วพวกเขากลับตัดสินใจจับมีดเล่มเดียวกัน และกรีดเลือดให้ไหลร่วมกัน หยดลงบนโซ่ตรวนวิญญาณ หากจิตที่ยอมสละชีพเพื่อผู้อื่นยังบริสุทธิ์พอ ก็ให้เลือดของเฮาทั้งสองเป็นพยานถึงความมุ่งมั่นนี้เถิด
เปรี้ยง เสียงโซ่ตรวนขาดสะบั้นดังสนั่นราวกับฟ้าผ่า แก้วมณีรัตน์ลอยเด่นขึ้นสู่กลางอากาศ แสงสีน้ำเงินสาดส่องไปทั่วถ้ำ ชะล้างไอสีเขียวของปอบจนมลายสิ้น ร่างเงาของพญาปอบกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะแตกสลายกลายเป็นธุลี ศรคว้าแก้วมณีที่บัดนี้มีเปลวไฟสีน้ำเงินล้อมรอบไว้ได้ทัน ทันทีที่เขาสัมผัส เขาฮู้สึกถึงพลังมหาศาลที่ไหลผ่านเข้าร่างกาย ปู่ดาบสยิ้มอย่างอ่อนโยน ก่อนที่ร่างของท่านจะค่อยๆ เลือนหายไป พร้อมกับคำสั่งเสียสุดท้าย จงรีบกลับไปที่หมู่บ้าน แสงแห่งมณีจะทำลายร่างจริงของมันได้เพียงครั้งเดียวในรอบพันปี อย่าให้โอกาสนี้เสียเปล่า ทั้งสองรีบวิ่งลงจากเขาด้วยความเร็วปานพายุ กลับไปถึงหมู่บ้านดงหลวง ในจังหวะที่พญาปอบตัวจริงกำลังจะง้างกรงเล็บใส่ชาวบ้านคนสุดท้าย ศรชูแก้วมณีขึ้นเหนือหัว แสงสีน้ำเงินพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า เปลี่ยนราตรีที่มืดมิดให้สว่างไสวราวกับกลางวัน ร่างของพญาปอบพันปีที่โดนแสงนั้นเข้าไป ถึงกับหลอมละลายกลายเป็นเพียงก้อนหินไร้ชีวิต หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง